เอฟเวอร์ตันคว้าโอนาน่าจากลีลล์มูลค่า สามสิบสาม ล้านปอนด์ สโมสรเอฟเวอร์ตันประกาศคว้าตัวอามาดู โอนาน่ากองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมจากสโมสรลีลล์ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัว สามสิบสาม ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามโอนาน่านักเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้อยู่ที่กูดิสันปาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อชมเกมเอฟเวอร์ตันนัดแรกที่เปิดบ้านพ่ายเชลซี ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกมนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกโดยก่อนหน้านี้มีสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เปิดโต๊ะเจรจากับนักเตะรายนี้แต่ต้องปิดดีลลงเนื่องจากคุยกันไม่ลงตัว ด้านโอนาน่าแข้งใหม่เอฟเวอร์ตันได้กล่าวถึงทีมใหม่ตนว่า พวกเขาแสดงให้เห็นว่าต้องการผมจริงๆการได้พูดคุยกับผู้จัดการและผู้อำนวยการฟุตบอลเอฟเวอร์ตันทำให้ผมรู้สึกซาบซึ้งมากนอกจากนี้การได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดรวมถึงได้เป็นกองกลางของทีมมันมีความหมายมากสำหรับผมผมคิดว่าเขาจะสอนอะไรผมได้อีกหลายอย่างผมรู้สึกดีมากที่ได้เข้าร่วมทีมเอฟเวอร์ตันซึ่งเป็นสโมสรใหญ่ในอังกฤษสโมสรหนึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการมาตลอดหลายปีนี้ ทั้งนี้การเซ็นสัญญากับโอนาน่าเป็นการเซ็นสัญญาครั้งที่ห้าของเอฟเวอร์ตันในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากเจมส์ทาคอฟสกี้รูเบนวินาเกรดาไวท์แม็กนีลและคอนเนอร์โคอาดี